มีสุข มีทุกข์ ดีใจ เสียใจ ผ่านอุปสรรคและปัญหามากมายในแต่ละวัน สงบนิ่งแล้วย้อนมองตัวเอง วันนี้วันพระ น้อมนำธรรมะสู่ชีวิต เตือนสติคนไทยทั้งชาติ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
ขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการบันทึกสถานการณ์ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย FM 92.5 และสถานีวิทยุกระจายเสียงในเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์
8:34 นาทีนะคะท่านผู้ฟังวันนี้อย่างที่เกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นแล้วนะคะบันทึกสถานการณ์กราบนมัสการพระครูวินัยธรองอาจอภากโรค่ะท่านเจ้าอาวาสวัดวีระโชติธรรมารามนะคะเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดฉะเชิงเทราที่ 28 นะคะวัดวีระโชติธรรมารามหลายต่อหลายท่านอาจจะเคยได้ไปปฏิบัติธรรมกันนะคะเขาจะมีการปฏิบัติธรรมทุกวันเสาร์และอาทิตย์ที่ 2 และที่ 4 ของทุกเดือนที่ฉันเองได้เคยมีโอกาสไปมาประมาณ 2 ครั้งถือได้ว่าเป็นสถานที่ที่ ร่มเย็นจริงๆนะคะท่ามกลางพื้นที่โดยรอบเป็นท้องนานะคะแล้วก็มีเป็นสายน้ำเนี่ยนะคะถ้าเราใฝ่หาความสงบสุขจริงๆแล้วเนี่ยนะคะวัดวีระโชติธรรมารามก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งทีเดียวก็แฟนรายการบันทึกสถานการณ์มาสนทนา เชิญมาสนทนานะคะวันนี้เรากราบนมัสการท่านเจ้าอาวาสวัดวีระโชติธรรมารามค่ะพระครูวินัยธรองอาจอภากโรท่านพร้อมอยู่ในสายแล้วไปกราบนมัสการท่านกันเลยนะคะกราบนมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ
ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายโดยทั่วหน้ากัน
ค่ะกราบนมัสการท่านนะเจ้าค่ะประเด็นสำคัญที่วันนี้นิมนต์ท่านมาเพื่อที่จะสนทนากับแฟนรายการบันทึกสถานการณ์ทั่วประเทศนะคะพระคุณเจ้าดิฉันอยากจะกราบนมัสการพระคุณเจ้าว่าประวัติความเป็นมาของวันออกพรรษาของคณะสงฆ์เนี่ยเจ้าค่ะที่เป็นพุทธบัญญัติไว้อะค่ะเป็นอย่างไรบ้างเจ้าค่ะ
เจริญพร ขอเจริญพรญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายที่ฟังในรายการอยู่ขณะนี้ ประเพณีการออกพรรษาก็เนื่องด้วย จากวันเข้าพรรษา เพราะว่า ในฤดูช่วงฤดูฝนเนี่ยพระสงฆ์ทั้งหลายเนี่ย ไม่สามารถจะจาริกไปไหนได้ตามพุทธบัญญัติคือสมัยโบราณพุทธกาล สมัยนั้นเนี่ยพระสงฆ์ยังไม่มีการเข้าอยู่จำพรรษา ก็ไปได้ทุกเวลา
เจ้าค่ะ
จาริกไปทั่วนะ พออยู่ไปอยู่มาเนี่ยฝนพอนี้พอเข้าหน้าฝน บรรดาชาวบ้านสมัยนั้นเนี่ยครั้งพุทธกาลเนี่ยก็ ปลูกข้าวปลาอาหารไว้พระสงฆ์ทั้งหลายก็อาจจะไปเดินเหยียบย่ำบ้างก็เป็นที่ติเตียนของบรรดาชาวบ้านทั้งหลาย ก็จึงได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าสมัยนั้นคือก็คงจะได้รับความเดือดร้อนจากพระเรา
เจ้าค่ะ
นะพอไปไหนทีเป็นร้อยเงี้ย ก็เลยพระเจ้าก็เลยได้บัญญัติว่า ภายในฤดูฝนเนี่ย3 เดือนเนี่ยห้ามพระสงฆ์ทั้งหลายเนี่ยจาริก ไปไหน หรือว่าอยู่ในอาวาสนั้นแล้วเนี่ยในที่ใดก็ตามมาให้อยู่จำพรรษาในที่นั้นเป็นเวลา3 เดือนจ้ะนี่แหละ
เจ้าค่ะ
ที่เป็นเหตุที่เกิดขึ้นนะ
จึงเป็นที่มานะเจ้าค่ะก็เริ่มจากวันแรม1ค่ำเดือน8ก็คือวันเข้าพรรษาจนกระทั่งมาถึงวันออกพรรษาก็คือ
จะที่มา จะ เจริญพร
ขึ้น15ค่ำเดือน11นะเจ้าค่ะ
เจริญพร
เจ้าค่ะถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยความสำคัญเมื่อสักครู่นี้นะคะโยมได้ไปศึกษามาก็บอกว่าพระภิกษุสงฆ์เองเห็นว่าเวลาที่ถูกต้องบอกว่าอยู่ในบริเวณเดียวกันจำนวนมากๆเนี่ย
เจริญพรใช่
อาจจะมีปัญหากันจึงได้ไปกราบทูลองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเรื่องของการทำพุทธบัญญัติมานะคะแล้วพระพุทธเจ้าเองอ่ะ
เจริญพร
ก็ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายเราอนุญาตให้ภิกษุทั้งหลายผู้จำพรรษาแล้วปวารณากันใน3ลักษณะคือด้วยการเห็นก็ดีด้วยการได้ยินก็ดีด้วยการสงสัยก็ดีความสำคัญจะอยู่ตรงนี้นะเจ้าคะการปวารณากันใน3 ลักษณะนี้คืออะไรอะเจ้าคะ
เจริญพร ก็ลักษณะที่กล่าวมาเนี่ยคือคนเราเนี่ยว่าอย่าง3 เดือนเนี่ยโดยเฉพาะยุคในยุคปัจจุบันเนี่ยแล้วก็ตั้งแต่อดีตมาเนี่ย3 เดือนเนี่ยพระสงฆ์อาจต้องอยู่ประพฤติปฏิบัติด้วยกันหนึ่งเรียนธรรมวินัย ภายใน3 เดือนเนี่ยอาจจะมีข้อที่ผิดพลาดกันบ้างกระทบกระแทกกันไปบ้างใช่ไหม
เจ้าค่ะ
แต่ก็ยังอยู่ในอาวาสยังมีผู้ดูแลคือเจ้าอาวาสหรือสมภารเจ้าวัดหรือประธานสงฆ์ในที่นั้นๆที่พระสงฆ์ได้จำพรรษาทีนี้เมื่อพอ สิ้นฤดูฝนเนี่ยต่างคนก็ต่างจะออกเดินทางจาริกไปทั่วไป ตามประเพณีของพระสงฆ์เช่นลุกขมูเรที่กล่าวไว้ว่า ให้พระสงฆ์ไปศึกษาปฏิบัตินะก็ตามที่ต่างๆ ตามภูเขาบ้างอะไรบ้างคือพระสงฆ์เนี่ยก็จะเดินทางออกทีนี้ไอ้ก่อนที่เราจะออกไปเนี่ยอยู่ในอาวาส3 เดือนเนี่ยก็ยังมีประธานสงฆ์เจ้าอาวาสสมภารพัดดูแลก็ไม่มีปัญหาได้ศึกษาเราเรียน แต่เมื่อออกไปแล้วเนี่ยอาจจะไปสู่ในที่สำนักอื่นๆอีกที่ไม่ใช่สถานที่ตนเองนับถือใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เมื่อไปในที่อาจจะได้ถูกตำหนิติเตียนอาจจะไปทำไม่ดีบ้างอย่างที่3อย่างที่คุณโยมได้บอกมาแล้วเนี่ย ด้วยกายกิริยาก็ดีด้วยคำพูดก็ดีหรืออะไรไม่ดีไปต่างที่ ต้องภาวนาไว้ว่าเรายอมให้ คนอื่นเนี่ยมาติเตียนมาติว่ามาอบรมสั่งสอนได้โดยธรรมโดยวินัยขอเจริญพรนี่แหละคือจุดซึ่งให้ทำภาวนาไว้เพราะว่าสิ้นนี้แล้วไปเนี่ยสิ้นผลแล้วเนี่ยพระสงฆ์ก็อาจจะเดินทางทั่วๆไปตามวาระของท่านทั้งหลายแต่ตนเองต้องยอมรับว่าถ้าเราไปผิดธรรมผิดวินัยบ้างเนี่ย กิริยาไม่เหมาะสมเนี่ยสามารถให้คนอื่นติเตียนเราได้
อ๋อเจ้าค่ะ
อันนี้เป็นจุดเป้าหมายของภาวนาไว้นะ
เจ้าค่ะถ้าอย่างนั้นเราจะใช้ภาษาทางโลกกันนะเจ้าค่ะก็คือว่าการเปิดใจกว้างให้ยอมรับฟังความคิดเห็นหรือว่าคำตำหนิติติงของผู้อื่นถูกไหมเจ้าค่ะ
เจริญพรใช่
ค่ะคงไม่ใช่ว่าติเพื่อตำหนิติเตียนแต่เป็นการติเพื่อก่อ
เจริญพรต้องอยู่ในธรรมในวินัยด้วย
เจ้าค่ะเป็นเหมือนกระจกสะท้อนให้เห็นว่า
ใช่
ควรจะเหมาะควรแก่พระธรรมคำสอนแล้วในพระวินัยอย่างไรนะเจ้าค่ะ
ใช่ ใช่เพราะเราอาจจะผิดไป
เจ้าค่ะ
ทำไม่ถูกบ้างเนี่ยนะ
เจ้าค่ะ
ก็ต้องยอมรับสิ่งที่ดี เราติเตียนโดยธรรมโดยวินัยเราต้องยอมรับนะอันนี้ถ้าเราไม่ยอมรับ ในสิ่งเหล่านั้นก็ถือว่าเลวเลย
อ๋อเจ้าค่ะงั้นก็แสดงว่าการให้เปิดโอกาสให้เพื่อนพระภิกษุสงฆ์ว่ากล่าวตักเตือนด้วยกันนั้นเป็นการตักเตือนด้วยเมตตาจิตปรารถนาดีต่อตัวผู้ถูกเตือนนะเจ้าค่ะ
เจริญพรเพื่อพระพุทธศาสนาเรา
เจ้าค่ะในขณะเดียว อ๋อเจ้าค่ะ
ด้วย สำคัญเพราะถ้าเราติกันไม่ได้แล้วก็ศาสนาก็จบโดยเฉพาะเป็นพระสงฆ์ในผู้นำสูงสุดใช่ไหม
ค่ะ เจ้าค่ะ
เราก็จะเห็นกันอยู่มากมาย
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นเป็นการต้องลดทิฏฐิตัวเองด้วยส่วน
ในขณะเดียวกันพุทธศาสนิกชนเองก็สามารถที่จะน้อมนำเรื่องของการปวารณาเนี่ยเอามาใช้ในชีวิตได้ด้วยเช่นกันหรือเปล่านะเจ้าค่ะ
อ๋อควรได้โยมควรจะภาวนาไว้ทุกเวลายิ่งดีใหญ่ทุกวันนี้ก็เพราะว่า
เจ้าค่ะ
ความเห็นผิดทิฏฐิตนเองเป็นใหญ่ จริงๆแล้วญาติโยมทั้งหลาย ควรจะภาวนาไปตลอดชีวิตยิ่งดีใหญ่ยอมให้คนอื่นติเรากล่าวว่าเราได้ในสิ่งที่ไม่ถูกต้องแต่ทุกวันนี้เราก็เห็นติกันไม่ได้ว่ากันไม่ได้ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ว่ากันไม่ได้ก็อย่างที่เราเห็นเนี่ย
ความขัดแย้งมันก็เกิดขึ้นพอเกิดขึ้นก็ลุกลามกันไปใหญ่โตนะเจ้าค่ะอ๋อเจ้าค่ะ
ใช่ ก็ สรุปแล้วคือเราไม่มีศาสนาด้วยถ้า
อืม
ว่าจุดง่ายๆ
เจ้าค่ะ
อาตมาเคยพูดเสมอเคยบรรยายให้ฟังกันอยู่ตลอดคนไหนมีศาสนาก็มีความสุขมีความสงบร่มเย็น
เจ้าค่ะ
ความเดือดร้อนความเสื่อมโทรมก็เกิดจากไม่มีศาสนาพระเจ้าเนี่ยจึงให้ทำภาวนากันอย่างนี้นะของพระสงฆ์
อืม ความสำคัญของค่ะ
เพราะฉะนั้นญาติโยมก็ทำได้ตลอดเวลายอมรับฟังสิ่งที่ดีแก้ไขในสิ่งที่ผิด
เจ้าค่ะ
นั่นแหละจะผมถือว่าเป็นมงคลในการภาวนากันไว้ซึ่งกันและกันเจริญพร
เจ้าค่ะ ฟังพระคุณเจ้าบอกดังกล่าวนี้แล้วนะเจ้าค่ะก็เหมือนกับว่าผู้ที่ถูกตักเตือนเนี่ยก็ต้องมีจิตใจที่กว้างมองเห็นความปรารถนาดีของผู้กล่าวตักเตือนนะเจ้าค่ะ
เจริญพร ใช่
นะเจ้าค่ะคือการเปิดใจให้กว้าง
เป็นไปเพื่อประโยชน์ เป็นไปเพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่
เจ้าค่ะ
เป็นไปเพื่อธรรมนะเพื่อความเจริญเราต้องยอมอาตมาเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยบางทีเราก็ไม่ได้ถูกเสมอใช่ไหม
เจ้าค่ะ
ลูกวัดอาจจะมาเสนอแนะหลวงพ่อทำอย่างนั้นอย่างนี้สิแต่เกิดเราไปถือมีทิฏฐิมีความเร็วที่สุดว่าเป็นเจ้าวาดไม่ยอมรับฟังใครนะแล้วก็ถือว่าเลวที่สุดอีกเขาเรียกว่าอคติธรรม
อ๋อเจ้าค่ะอันนั้นก็คือเป็นการไปยึดอัตตาว่าเป็นตัวตนของตนเอง
ใช่ ใช่เราจะเทศให้ใครฟัง
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะเจ้าค่ะหลวงพระคุณเจ้าเจ้าค่ะนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยในวันออกพรรษาเนี่ยนะเจ้าค่ะก็ยังมีคำอีกหนึ่งคำก็คือตักบาตรเทโวโรหณะ
เจริญพร
ความหมายดังกล่าวนี้คืออะไรนะเจ้าค่ะ
การตักบาตรเทโวนี่ก็เรียกโบราณเรียกว่าตักบาตรโยนข้าวต้มไข่ขนมบ้างอะไรก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ยในระหว่าง3 เดือนเนี่ยนะตั้งแต่ที่โยมบอกมาเบื้องต้นละ
เจ้าค่ะ
พุทธเจ้าจะเสด็จไปอยู่บนดาวดึงส์ไปเทศโปรดพุทธมารดา ไปเทศโปรดพุทธมารดาเพราะสำนึกเมื่อหลังจากตรัสรู้แล้วเนี่ยก็มานึกถึงคุณของพระมารดาที่ได้อุ้มท้องให้กำเนิดมาเนี่ยเมื่อพระองค์บรรลุธรรมแล้วเนี่ยก็อยากจะสนองคุณนั่นเอง
เจ้าค่ะ
ก็เลยเสด็จขึ้นไปบนดาวดึงส์นะไปเทศให้บรรดา พระมารดาและบรรดาพวกเทวดาทั้งหลายได้ฟังธรรม
เทพบุตรพุทธมารดาเจ้าค่ะ
ใช่ใช่ เป็นประเทศโปรดพุทธมารดาว่างั้นเถอะ3 เดือนเนี่ยไปสนองคุณ ก็เลยจะกลับ มาในวันนี้แหละวันนี้พระเจ้าจะเสด็จลงจากเทวโลกก็เรียกว่าตักบาตรเทโว
เจ้าค่ะ
ชาวเมืองก็คิดถึงพระพุทธเจ้า มาก3 เดือนพระพุทธเจ้ามาอยู่ในโลกมนุษย์ วันนี้ก็เลยเป็นวันที่รอคอย แล้วเป็นวันที่เปิดโอกาสให้ พวกเปรตอสุรกายสัตว์ทั้งหลายที่ล้มหายตายจากวิญญาณทั้งปวงเนี่ยก็เรียกวันเปิด3โลกให้เห็นพระพุทธเจ้า
อืมเจ้าค่ะ
แล้วคนไหนยังไม่ถึงผู้พิพากษาในเรียกว่าในเรือนจำแล้วก็ในนรกแล้วก็เปรตแล้วก็จะได้รับบุญวันนี้หมด
อืมค่ะ
เป็นวันสำคัญวันเปิดโลกจ้ะเจริญพร
อ๋อนะเจ้าค่ะเจ้าค่ะแล้วทีนี้พอหลังจากที่ได้พุทธศาสนิกชนได้ทำบุญใส่บาตรกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยหลังจากออกพรรษามาก็จะมีประเพณีที่ตามมาก็คือประเพณีการทอดกฐินหรือการกรานกฐิน
เจริญพร เจริญพร
นะเจ้าค่ะเป็นการถวายผ้าพระกฐินตรงนี้เองคือที่มาที่ไปของความหมายอะไรอะเจ้าค่ะ
ก็เจริญพรก็เรื่องของกฐินเนี่ยมันมีมาครั้งพุทธเจ้าครั้งพุทธกาลก็คือแม่นางวิสาขาเนี่ยได้เห็นพระภิกษุ ได้นุ่งผ้าเศร้าหมองมาจากต่างเมืองท่านเมืองปาภิกษุเมืองปาถานะถ้าจำไม่ผิดแล้วก็
เจ้าค่ะ
เดินทางมาเข้าเฝ้าพุทธเจ้าตอนนี้ จีวรเนี่ยเก่าข้ามค่าเพราะพระสมัยก่อนเนี่ยจีวรมันไม่เหมือนสมัยนี้
เจ้าค่ะ
มันไม่มีต้องไปหาเศษขยะมั่งอะไรมั่งที่เป็นผ้าคีริ้วบ้างผ้าห่อผีมาทำจีวร ก็เรียกว่าต้องแย่งกันแหละ สมัยนี้มันเกลือตามร้านไม่ต้องไปหาไม่มีเก่าอ่ะนะ
เจ้าค่ะ
ทีนี้เมื่อมาเข้าเฝ้าแม่นางวิสาขาเห็นเข้าก็เกิดสังเวชก็เลยไปขออนุญาตพระเจ้า ว่าภายในเดือนหนึ่งเนี่ยตั้งแต่เนี่ยแรมค่ำ1เดือน11เนี่ยไปถึงกลางเดือน12เนี่ย ก็จะขออนุญาตว่าขอถวายผ้าให้พระได้เปลี่ยนสมัยพระเจ้าเลยอนุญาตเป็นที่มาของกฐินก็เอาผ้ามาดึงมาเข้าสะดึงเย็บย้อมอะไรให้เรียบร้อยถวายผ้าแก่พระผู้มีความเศร้าหมองที่สุดเรื่องการเป็นผ้าห่มจีวรนุ่งห่มต่างๆนี่
ค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาของการทอดกฐิน ว่า
เจ้าค่ะ
ในอาวาสนั้นน่ะจะให้พระที่เศร้าหมองที่สุด เดี๋ยวทุกวันนี้ก็เลยเป็นประเพณีอานิสงส์ของการทอดกฐินประจำคือจุดเป้าหมายมีตรงเนี้ยนะที่ว่าเห็นพระเศร้าหมองไม่มีจีวรจะนุ่งห่มผ้าขาดริ้วแม่นางสาขาแล้วไปขออนุญาต
เจ้าค่ะ
แก่พุทธเจ้าพระเจ้าก็เลยประทานอนุญาตให้ได้เป็นประเพณีการทอดกฐินเรื่อยมาจนทุกวันนี้เจริญพรโยม
เจ้าค่ะแต่ว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยประเพณีการกรานผ้ากฐินเนี่ยก็เปลี่ยนไปอย่างเมื่อสักครู่พระคุณเจ้าบอกแล้วว่า
ใช่ ใช่
เป็นผลมาจากการหาซื้อได้ง่ายมากมีร้านค้าตัดเย็บอย่างดี
ใช่ อ๋อใช่โยม
จะสนอกสนใจจะซื้อผ้าอะไรไปถวายก็สามารถทำได้สะดวกสบายมากขึ้น
มัน ใช่ไม่มีโอกาสเศร้าหมอง
ไม่มีความเศร้าหมองดังนั้นเองกฐินก็เลยจากที่บอกว่าต้องมีการกรานผ้ากฐินเนี่ยมันก็เปลี่ยนเป็นการเป็นถวายปัจจัยกฐินกองละ
เจริญพร เจริญพร
5,000 กองละ
อ่า
10,000 เพื่อทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นในการสืบสานหรือทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างนั้นก็ถือเป็นอยู่ในเจตนารมณ์เดียวกันด้วยได้ไหมเจ้าคะ
อ๋ออ๋อ เจริญพรก็เจตนาเนี่ยก็ถือว่าเจตนาโยมที่กฐินต้องเข้าใจว่าผ้าในผืนเดียว
เจ้าค่ะ
เขาว่าผ้านุ่งผืนเดียวผืนใดผืนหนึ่งก็ได้แต่นี้ว่าการที่แต่ละที่เนี่ยเขาบอกว่าให้มาร่วมกันทอดกฐินถ้าทุกคนจะเอาผ้ามาในญาโยมทั้งหลาย
เจ้าค่ะ
ก็สงสัยจะเผาวัดอาตมาได้เหมือนกัน
<laughs> ผ้าก็จะเต็มวัดไปหมด
มาร้อยพันคนก็มาผ้าพันผืนถ้าพระจะใช้ได้อย่างไร
เจ้าค่ะ ใช่เจ้าค่ะ
ทีนี้ก็บอกกับสาวทุกคนเนี่ยไอ้ปัจจัยทั้งหมดเนี่ยเป็นการเรามาร่วมกับผ้าเข้าใจยัง
เจ้าค่ะ
ส่วนใหญ่เจตนาคือไปร่วมผ้าไม่ได้เอาเงินมาให้ใช้แต่นี้ว่าไอ้เงินส่วนที่เหลือจากความจำเป็นจากที่สมมติว่าอานิสงส์เราเอามาซื้อผ้ากฐินเจ้าภาพเป็นคนจัดการ
เจ้าค่ะ
พระก็จะไปขอกฐินไม่ได้นะจะไปขวนขวายเรื่องกฐินนี่เขาเรียกว่าอานิสงส์กฐินเดาะบุญไม่ได้เพราะว่าใส่บาตรดีกว่า
อืม เจ้าค่ะ
ถ้าพระที่อยู่ในวัดนั้นไปขวนขวายไปขอกฐินญาติโยมเนี่ยไม่ได้ที่เขาจ่ายกันเป็นกองเป็นอะไรเป็นแจกซองอะไรที่ทุกวันนี้เป็นประเพณีไปก็เพื่อให้โยมเนี่ยมาโมทนากันมาร่วมกันทอดผ้ากฐิน
อืมเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ส่วนเงินนั้นก็ไปสุดแท้แต่จะไปเกิดเมื่อมันเหลือแล้วสมมติว่าเงิน100 บาทไปซื้อผ้าสัก50 บาท
เจ้าค่ะ
อีก50 บาทโยมก็ไปทำให้เกิดประโยชน์ในพุทธศาสนาซะไปสร้างวัดวาอารามก็เป็นประเพณีจริงแล้วเราได้ในส่งทอดกฐินเหมือนกันหมดจ้ะ
อืม เป็นความถูกต้องมากกว่าค่ะ เจ้าค่ะ อันนั้นคือความถูกต้องในหลักการคิดมากกว่า
ใช่ แต่ส่วนมากชาวพุทธเราเองมีความฉลาดก็ไปหาว่าหากิน
ไม่ใช่ว่าค่ะเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
ชอบบางทีตีแปลความทุกวันนี้ทำให้ศาสนาแตกไม่ใช่ใครหรอกไอ้
อืมเจ้าค่ะ
คนชาวพุทธทั้งนั้น
อืม
มีฉลาดก็โง่
อ๋อ
ไอ้คนฉลาดก็เข้าใจดีไอ้คนโง่ก็
ไปตีความนะเจ้าค่ะอ๋อไปตีความ
ไอ้คนโง่ก็ตีความให้เสียศาสนา
เจ้าค่ะ ดังนั้นเอง
ศาสนาอื่นเขาจะไปตีเราได้ไงเขาไม่รู้เรื่อง
เจ้าค่ะ ดังนั้นเองเราจึงมีเหตุผลและความจำเป็นที่จะต้องเผยแผ่ความคิดความเข้าใจที่ถูกต้องให้กับญาติโยมพุทธศาสนิกชนเพื่อเป็นการสืบสานพระศาสนาของเรานะเจ้าค่ะใช่เจ้าค่ะไม่งั้นถ้าไม่เข้าใจพระธรรมคำสอนที่ถูกต้องแล้วเนี่ย
ใช่ เจริญพร ใช่ใช่ ใช่ คนที่เข้าไม่ถึงก็จะเละเอง เจริญพรจ้ะ ใช
ก็จะเชื่อกันผิดๆไปนะเจ้าค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าเจตนารมณ์ในประเพณีที่งดงามในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยมันถูกแปลเปลี่ยนไปนะเจ้าค่ะ
่ ใช่ เจริญพร ใช่ ใช่ก็ใช่ทุกวันนี้อย่างที่เราเห็นนะโยม
ก็ถือว่าเป็นเรื่อง เจ้าค่ะเพราะฉะนั้น
พอ
ดังนี้แล้วเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็จำเป็นจริงๆก็อยากที่จะขอให้ญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกๆคนเนี่ยได้เข้าใจในพระธรรมคำสอนอย่างถ่องแท้จริงๆนะเจ้าค่ะ
ใช่เจริญพร
มีคำถามจากทางบ้านนะเจ้าค่ะคุณเจ้าบอกว่าแล้วการที่มีวัดต่างๆเนี่ยบางวัดเนี่ยออกมาสร้าง สร้างวัตถุมงคลสร้างอะไรก็ตามเนี่ยแล้วใช้คำว่าใหญ่ที่สุดในโลกอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยประเด็นดังกล่าวเนี่ยจริงๆแล้วคือความหมายของอะไรเจ้าคะ
ญาติโยมทั้งหลายเราต้องเข้าใจไอ้ส่วนธรรมเนี่ยมันเป็นภาวะจิต
เจ้าค่ะ
แต่ไอ้เรื่องของภาษาเนี่ยเราต้องถือว่ามันเป็นอุปมาและนิมิต
เจ้าค่ะ
คนเราสมัยนี้ยอมเราต้องเข้าใจก่อนนะว่าทุกวันมันมีแต่ความเสื่อมลงจากจิตใจของมนุษย์
อืมเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
เพราะคนเราเนี่ยมันก็ชอบฟังในสิ่งที่ แปลกๆ
อืมเจ้าค่ะ
ต้องว่าแปลกถ้าบอกว่าสร้างเชิญสร้างพระ มันก็มีอยู่แล้วร้อยล้านพันองค์ทั่วประเทศไทย
เจ้าค่ะ
แต่พออะไรมันใหญ่หน่อยมันเป็นภาษาเฉยๆ
อืม
ถ้าเราไปยึดภาษาเนี่ยมันก็อย่างที่บอกอะมันก็จะตีความไม่เสียหาย
อ๋อเจ้าค่ะ
โดยเจตนาของผู้ทำทุกที่ทุกสถานทุกวัดเนี่ยญาติโยมจำไว้เลยว่าจิตท่านบริสุทธิ์ทุกรูปแหละ คนเราเนี่ยทำดีต้องเกิดจากจิตบริสุทธิ์ก่อนถ้าจิตชั่วมันทำไม่ได้ ถ้าใครมีจิตชั่วมันทำไม่สำเร็จอ่ะ
เจ้าค่ะ
ทีนี้ไอ้ภาษาเนี่ยเอาเหมือนอย่างพิธีกรและญาติโยมที่ฟังทั้งหมดถ้าบอกสร้างอะไร เชิญสร้างพระ เราก็สร้างอยู่แล้วแต่บอกไอ้ใหญ่ที่สุดอยากจะไปดูที่มันใหญ่ยังไง
เจ้าค่ะ
จุดเป้าหมายของครูบาอาจารย์ท่านอยากให้เราเนี่ยเข้าไปสร้างกุศลอย่างน้อยโยมไปวัดไปดูไปให้ทานแหละ
เจ้าค่ะ
การบริจาคพระเจ้าสอนเลยทานบารมีทานศีลภาวนาเป็นที่มาของสัตว์ทั้งโลกให้อยู่สงบสุขได้
เจ้าค่ะ
ขอเข้าใจนะเรื่องนี้นะเพราะนั้นคำว่าใหญ่ว่าเล็กว่าสูงว่าต่ำก็ตามเนี่ยมันเป็นภาษาให้คนเนี่ยสะดุดอย่างของอาตมาเนี่ยที่วัดวิเรโชก็เช่นกัน ญาติโยมทั้งหลายเนี่ยเชิญ สร้างพระ ใหญ่ที่สุดสูงที่สุดเนี่ยมันอาจจะเป็นที่สุดของผู้สร้างก็ได้ไม่ใช่ที่สุดของโลกซะเมื่อไหร่
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
แต่ไอ้ภาษาเนี่ยมันทำให้คนอยากจะรู้
นั่นคืออุบายเจ้าค่ะ อ๋อเจ้าค่ะ ก็จะแวะเวียนไปที่วัด
แล้วก็ ใช่แล้วก็ได้พูดได้คุยอาตมาเนี่ยคนแวะมาได้เนี่ยได้เทศนาได้พูดให้โยมเข้าใจเรื่องธรรม
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นการให้ปัญญา
มันก็จะเกิดความเข้าใจ อุบายใช่
อย่างบริสุทธิ์อย่างแท้จริงอะนะเจ้าค่ะเจ้าค่ะ
เจริญพรใช่เป็นในอุบายแต่นิยมไปวัดเนี่ยส่วนมากไปพวกที่จะมีคำพูดทั้งหลายเหล่านี้ที่ทำให้ไฟเฟหรืออะไรก็ตามเนี่ยไปแล้วเขาเรียกว่าไปไม่ถึงวัดเนี่ยไปถึงแค่วัตถุ
อืมเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
สมมติว่าจะมาไหว้สมเด็จโตใหญ่ที่สุดไปก็ไปเห็นสมเด็จโตใหญ่เป็นปูนเป็นโลหะแต่เราไม่ได้เข้าไปฟังธรรม
เจ้าค่ะ อืมเจ้าค่ะ
แก่นแท้คือเราต้องฟังธรรม
เจ้าค่ะ
ฟังความเข้าใจไม่ใช่เอาสายตาเราไปประเมินไม่ได้ ทุกวันนี้ใช้สายตาแล้วก็ความคิดตัวเองเป็นตัวประเมินสถานการณ์ถูกไหม
แค่แวะผ่านไปแค่แวะผ่านไปเท่านั้นเองเหมือนกับพระคุณเจ้ากำลังจะบอกว่าทุกวันนี้เนี่ย่
ใช่ใช่ใช่เจริญพร ใช
คนเนี่ยศึกษาแต่เปลือกไม่ได้เข้าไปถึงแก่นนะเจ้าค่ะ
ใช่ใช่ใช่ถูกต้องโยม
จริงๆแล้วคนที่จะต้องเข้าไปถึงแก่นก็คือพระธรรมคำสอนเวลาที่ได้มีโอกาสมาสนทนากับ
ใช่
พระภิกษุสงฆ์ในวัดนั่นเองถึงจะถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลในการสืบสานพระศาสนามากกว่านะเจ้าค่ะ
ใช่ ใช่ เจริญพรถูกต้อง ใช่ใช่
อ๋อเจ้าค่ะ
เพราะท่านสร้างไว้เป็นตัวดึงเหมือนไฟล่อแมลงฉันใดก็ฉันนั้นโยม
เจ้าค่ะ ให้เข้าไปนะเจ้าค่ะ
จะจับแมลงมันบิน ใช่ต้องเอาไฟสว่างไว้แมลงถึงมา
อ๋อ เจ้าค่ะ
นั่นแหละ
พระคุณเจ้าเจ้าค่ะสุดท้ายในการประพฤติปฏิบัติธรรมในเทศกาลสำคัญคงไม่แต่เฉพาะออกพรรษาคงเป็นทุกๆเทศกาลในพุทธศาสนาเนี่ยพุทธศาสนิกชนควรที่จะได้น้อมนำพระธรรมคำสอนเพื่อการดำเนินชีวิตให้เป็นปกติสุขได้อย่างไรเจ้าคะ
เจริญพร โยมสุวันนี้ก็ขอเจริญพรญาโยมสาธุชนทั้งหลาย เป็นคำถามที่ดีมากญาโยม เราต้องถามตัวเราทุกคนสมาอยากจะบอกว่าพระพุทธเจ้าในท่านสอนไม่ได้ยากอย่างที่สมาเทศตามรายการเนี่ยมันนานท่านสอนแค่ประโยชน์เดียวเช่นท่านบอกว่าให้เราละชั่วทั้งหมด แล้วก็ประพฤติแต่สิ่งที่ดี ถ้าบางคนเนี่ยก็เลยที่โยมถามทุกคนมาว่าเป็นเรียกว่ามีเรื่องต่างๆมากมายในบ้านเมืองเราเลยศาสนาเราเช่นมีการดูหมอดูอะไรที่ปาฐาพิธีกรรม มันเกิดจากพวกเราทั้งหลายที่ฟังเนี่ยว่าเรานับถือพระพุทธศาสนาแท้จริงหรือไม่ หากถ้าท่านทั้งหลายเนี่ยที่นับถือศาสนาที่แท้จริงเมื่อพระพุทธเจ้าสั่งสอนอะไรแล้วทำให้ได้เช่นศีลห้าเราในระโยม ถ้าศีลห้าเราคบกันนะทุกคนก็อาจจะปฏิเสธว่าโอ๊ยทำไม่ได้หรอก ถ้าก็ทำไม่ได้ก็เป็นอย่างนี้แต่ถ้าทุกคนรักษาศีลนะประพฤติปฏิบัติธรรมได้ให้กันซึ่งกันและกันเช่นทานบารมีให้อภัยทานเนี่ยมันอยู่ในทานคุณรักษาความดีให้พร้อมนะไม่เบียดเบียนใครไม่ คบชู้สู่ชายไม่กินเหล้าเมายาสวนเสเอหาไม่พูดจาที่ไม่เป็นมงคลทั้งหลายเนี่ย นี่คือรักษาศีลให้ครบถ้วนและทำจิตเราให้ผ่องใส ประเทศไทยของเราจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปตามลำดับขั้นทุกวันนี้เพราะศีลมันไม่มีนั่นแหละ ทานไม่เคยให้กันก็จะเอากันอย่างเดียว คิดจะเอาแต่ได้ฝ่ายเดียวไม่เคยภาวนาไม่เคยนึกถึงสิ่งที่ดีสามอย่างนี้โยมเป็นตัวกำหนดสัตว์ทั้งโลกเลยทีเดียวไม่ใช่ประเทศไทยไม่ใช่พุทธศาสนาทุกชาติทุกศาสนาต้องประกอบด้วยความดีห้าประการนี้แหละขอเจริญพร ท่านอยากให้ประชาชนทั้งหลายทุกท่านที่ได้ฟังในรายการเนี่ยได้หันกลับมาปฏิวัติตัวเราเองให้เข้าไปถึงพระพุทธศาสนาที่แท้จริงนะถ้าเราเข้าไปถึงแล้วเมื่อไหร่ญาติโยมก็จะรู้คุณค่าพระพุทธศาสนา โยมดูสังเกตทุกวันนี้ว่าคนที่อยู่ในคุกในตารางก็ชาวพุทธทั้งนั้น มันพุทธแต่ข้างนอกที่พูดในรายการตะกี้เนี่ย การคำว่าปฏิบัติธรรมเนี่ยต้องทำให้ได้ไม่ใช่หลับตาอย่างเดียวย่างเดินนอนอย่างเดียวยุบหนอพองหนอสัมมาหลังพุทโธที่ไหน3 วัน 7 วันแต่ตัวจริงมันต้องทำทุกเวลา ทุกขณะจิตคือนั่งนึกถึงเดินนึกถึงว่าเรามีชั่วอะไรโลภโกรธหลงมีไหมศีลห้าครบไหมเพ่งดูอย่างนี้ทุกวันทุกวันเนี่ยเขาเรียกปฏิบัติธรรมขอเจริญพรทุกคนทุกท่านที่ฟังรายการนะขอเจริญพร
เจ้าค่ะเจ้าค่ะชัดเจนมากๆเลยนะเจ้าค่ะในการที่วันนี้ในฐานะที่เป็นวันปวารณาออกพรรษาแล้วได้
เจริญพรอยู่ เจริญ
ฟังพระธรรมได้ฟังคำสอนจากพระคุณเจ้านะเจ้าค่ะดิฉันคิดว่าคงจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งทีเดียวนะเจ้าค่ะโอกาสนี้กราบนมัสการพระคุณเจ้าเจ้าค่ะ
ขอเจริญพรขอความในธรรมเจริญในธรรมจงมีแก่ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลายทุกท่านหากจะมาฟังเสียงจริงก็วันที่25ขอฝากไว้พฤศจิกายนญาติโยมที่วัดนะก็อย่างที่ได้บอกในรายการมีการทอดกฐินวันที่25จะมาฟังเสียงจริงตัวจริงก็ขอเจริญพรขอ
เจ้าค่ะ
สุดท้ายนี้ก็ขอ อำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยอันเป็นที่พึ่งแก่บรรดาพุทธบริษัททั้งหลาย ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในทั่วสากลพิภพ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อันมีพรหมเทวดาตลอดถึงครูบาอาจารย์คุณบิดามารดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เราทุกคนทุกท่านนับถืออยู่ในขณะนี้อยู่ในจิตในใจ จงมาเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้ผู้ฟังทั้งหลายจงมีแต่ความสงบร่มเย็น มี แต่ความเห็นในธรรมอันเป็นกุศลทั้งปวงขอความสำเร็จผล จงบังเกิดแก่ทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร
สาธุเจ้าค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ ค่ะพระครูวินัยธรองอาจอาภากโรนะคะท่านฟังท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดวีระโชติธรรมารามค่ะเจ้าสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดฉะเชิงเทราที่28นะคะในโอกาสนี้นอกเหนือจากสดับ ฟังพระธรรมคำสอนแล้วที่ทางท่านเจ้าอาวาสวัดวีระโชติธรรมารามฝากไว้นั่นก็คือเรื่องของการปฏิบัติง่ายที่สุดในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชนก็คือปฏิบัติศีลข้อ5ศีลทั้ง5ข้อไม่ใช่ศีลข้อที่5นะคะเป็นศีลทั้ง5ข้อนั่นเองนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฆ่าสัตว์เรื่องของการลักทรัพย์เรื่องของการพูดปดเรื่องของการประพฤติผิดในกามสุดท้ายก็คือเรื่องของการดื่มเหล้านั่นเองไม่ปฏิบัติเลยนะคะเหล่านี้เป็นต้นก็จะถือเป็นการที่เราได้ถือศีล5ครบนั่นเองนะคะและวันที่25พฤศจิกายนนะคะทางวัดวีระโชติธรรมารามก็จะมีการ ทอดกฐินกันนะคะญาติโยมแฟนรายการบันทึกสถานการณ์ถ้าอยู่ใกล้ๆนะคะเขาอยู่ที่หมู่4ตำบลคลองหลวงแพ่งอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะก็แวะเวียนไปเพื่อที่จะไปร่วมอนุโมทนาบุญก็จะเป็นบุญกุศลกันนะคะวันนี้ถือได้ว่าบันทึกสถานการณ์เราได้นำสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะคะสำหรับพุทธศาสนิกชนในโอกาสสำคัญประเพณีการ ออกพรรษาวันปวารณาออกพรรษาในวันนี้นะคะบันทึกสถานการณ์ของเราก็ได้รับฟัง ธรรมะกันอิ่มเอมใจกันทีเดียวนะคะเราไม่ได้ไปทำบุญที่วัดแต่ว่าเราได้ฟังธรรมนี่ก็ถือว่าเราได้ทำบุญด้วยเช่นกันนะคะก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่ได้ไปทำบุญกันที่วัดวาอารามกันในวันนี้นะคะทีมงานวันนี้ค่ะคุณณัฐนนท์ชูเมืองนะคะคุณทุนชัยคำรอดเทคนิคคุณสุภฤกษ์ธรรมฤดีประสานงานดิฉันพรพัฒนาสินค้าเสรีนะคะ มาพบกับท่านฟังเป็นประจำวันนี้ขอโทษท่านฟังด้วยนะคะที่ไม่ได้เปิดสายสนทนากัน2วันแล้วนะคะแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้มีเวลาเราสนทนากันค่ะแล้วก็ขอบคุณสวทในส่วนภูมิภาคนะคะที่รับสัญญาณรายการบันทึกสถานการณ์ไปเผยแพร่ให้กับพี่น้องรับฟัง กันอย่างทั่วถึง อีกนิดนึงค่ะไปรษณียบัตรยังรับกันอยู่นะคะแฟนรายการบันทึกสถานการณ์บันทึกสถานการณ์มีหนังสือพระมหากษัตริย์กับงานสิทธิมนุษยชนนะคะรูปเล่มสวยงามอย่างยิ่งทีเดียวนะคะเป็นการรวบรวมว่าประเทศไทยของเราตั้งแต่สุโขทัยพระนครศรีอยุธยากรุงธนบุรีเนี่ยนะคะมีจนมาถึงกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยนะคะมีงานที่ทางพระมหากษัตริย์พระองค์ท่านเนี่ยส่งเสริมงานสิทธิมนุษยชนอย่างใดบ้างนะคะทางสำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติเนี่ยฝากมาทั้งหมด10เล่มด้วยกันนะคะถ้าอย่างไรก็จะเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับท่านผู้ฟังนะคะส่งไปรษณียบัตรเข้ามาดิฉันเองก็จะได้ทราบด้วยว่าแฟนรายการบันทึกสถานการณ์ของดิฉันเนี่ยอยู่ที่แห่งหนตำบลใดบ้างนะคะแล้วเดี๋ยวเราได้มีโอกาสก็จะนำหนังสือพระมหากษัตริย์กับงานสิทธิมนุษยชนนะคะเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับแฟนรายการบันทึกสถานการณ์ก็ส่งไปรษณียบัตรเข้ามาที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยของเรานะคะวันนี้บันทึกสถานการณ์ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ